สถานที่ปรินิพพาน เมืองกุสินารา พาท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กราบสักการะหรือกราบนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถานที่ปรินิพพานที่เมืองกุสินารา เป็นหนึ่งในสังเวช ที่ชาวพุทธ มากราบสักการะ ครั้งหนึ่งในชีวิต ต้องมาให้ได้นะครับ ก็เป็น ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเป็นลูก เป็น หลาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเป็นลูกศิษย์ ก็ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมา พระองค์ทรงเผยแผ่ธรรม 80 พรรษา เสียสละเพื่อ ชาวพุทธทั่วโลกนะครับ ดังนั้น ผมเป็นหนึ่งในชาวพุทธ ได้เดินทางมากราบสักการะ สถานที่ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นความปลาบปลื้มใจของผม ที่ได้มาประเทศอินเดียและได้ มาเห็น มาดูมาชมสถานที่ ที่พระพุทธเจ้าท่าน ปรินิพพาน ได้มีหมู่คณะมา ร่วมกันประมาณ60 ท่านนะ ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งในลูกศิษย์ของพระอาจารย์ธาตุอธิปัญโยวัดเทพทาน อธิพร ก็ได้เดิน ตามกันไปนะครับ เพื่อเข้าสู่สถานที่ ปรินิพพาน ก็มีบางท่าน เดินไปก่อนแล้วผม นั่งท้ายๆผมก็ลง รถช้านิดหนึ่งนะครับ ก็มีเขา ป้าน้าอาเขาก็ไปก่อนแล้ว เขาก็เดินไปก่อนแล้วเราก็เดินตามหลัง เก็บ ภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง รับชมรับฟัง และได้ติดตาม เดินเข้าสู่สถานที่ ก็ซึ่งมี ดอกไม้ ข้าง ทางเดินครับนี่เราเดินลัด ไปนะครับไม่ได้เดินตามที่เขา ทำถนนไว้ให้เพราะว่ามัน ค่อนข้างไกลนิดหนึ่งเราเดินตัดไปเลย แล้วก็ไปขึ้น ทางที่เขาทำไว้ให้เดินนะครับ เพื่อจะให้ทันหมู่คณะนะครับเพราะว่าเขา มีกิจกรรมสวดมนต์อะไรหลายอย่าง
เนาะดอกไม้
อันนี้จะเป็นต้นไม้ ดอกไม้นะครับ ที่เขาทำไว้ให้สวยงามครับสวยงาม เห็นชัดๆใกล้ๆหูใกล้ตาก็ สวยงามดี ก็มองเห็น เริ่มมองเห็นข้างในนะครับข้างในมันก็จะเป็นหมอกเป็นอะไร เป็นหมอก เพราะอากาศมันเย็นครับ อากาศมันเย็นเพราะมันใกล้ภูเขา หิมาลัย เช้าอากาศก็จะเย็นประมาณ ที่มองเห็นนะ อากาศ เย็นนะครับมันก็ เป็นหมอกเป็นนั่นอยู่เพราะว่ามันยังอากาศ ยังเช้าอยู่นะครับยังไม่สายเราเข้าไปประมาณสัก7 โมงได้ เข้าไปเพื่อจะกราบสักการะสวดมนต์ทำพิธี สวดมนต์แล้วก็ทำประทักษิณ3 รอบ ก็มี หลายๆประเทศนะครับมาเจอกันที่นี่ก็มี ประเทศกัมพูชา ที่เขาสวดมนต์อะไรอยู่นะครับ สวดมนต์ถวายพรพระเนาะอิติปิโสบ้านเรานะครับ สวดอยู่ แล้วก็มีพิธีแห่ ผ้านะครับแห่ผ้าของ ชาวศรีลังกาเขา แห่ผ้ามาเนาะ ตอนนี้ นี่เราก็เดิน เพื่อจะเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อจะเข้าไปกราบ สักการะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ด้านในสถูปเนี่ย ที่มองเห็นนะครับ ถูป สถานที่ปรินิพพาน ซึ่งเขา ทำไว้สวยงามมากครับ ได้ยินว่าผู้ทำนี่เป็น พระเจ้าอโศกนะครับมาทำมาสร้างไว้ แล้วก็มีเสาหินพระเจ้าอโศก
ก็เขาเดิน น่าจะอยู่นู่น ตอนน้องน้ำอยู่
เราหมู่คณะก็ได้ เดิน ตัดไปยังที่ สถูปนะครับ ส่วนผมก็ขอไปทำธุระสักครู่ เดี๋ยวจะกลับมา พอเสร็จธุระเราก็เดิน กลับมา จะเข้าไปด้านในเช่นเดียวกันครับเพื่อไปรวมตัวกันที่ ในสถูปและก็มาทำพิธีสวดมนต์ ทำวัดเช้า นั่งสมาธิ แผ่เมตตาให้กับ ญาติพี่น้องและ ทุกๆท่าน ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันเนาะ ก็ได้เดินเลาะมาทางด้านหลัง เพื่อมาดูสถานที่ ที่ปรินิพพาน ที่จริงนะครับที่จริงเขาอยู่ตรงนี้ครับตรงที่เป็นสถูปนะครับ สถูปเป็นหินด้านหลังนะครับ แต่อันนี้ เขามาสร้างไว้ ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นสถานที่ ปรินิพพาน แต่ที่จริง ท่านปรินิพพานอยู่ข้างหลังครับที่ตรงนี้ครับ เป็นเนินหินนะครับเนินหินเนินดิน เจ้าโศกท่านมา สร้าง ไว้ข้างหน้านะครับ มาสร้าง ดีอะไรเนี่ยครอบไว้ ทำไว้ข้างหน้านะครับข้างหลังจะเป็นที่สถานที่จริง ได้ยินว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ผมก็ไม่ทราบเพราะว่าผม เกิดไม่ทัน ต้องให้ ผู้รู้มาตอบนะครับ ว่าผมได้ยินได้ฟังมาอย่างนั้น ก็ไม่ทราบว่า ความเป็นมาอย่างไงนะครับ พอผม ก็ ไม่รู้ครับ แต่ว่าก็ จะพยายามศึกษาให้รู้แต่ว่าได้ยิน ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ที่เขาไปมาบ่อยๆบอกว่า เป็นด้านหลัง แต่ว่าที่ไหนก็เหมือนกันแหละครับเราศาสนาพุทธ ก็ นับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะตรงไหนก็เหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็น ชาว ศรีลังกานะครับเขาแห่ผ้ามา ถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสถูป ผมก็จะเดินลัดเลาะไป รวมกับหมู่คณะ สวดมนต์ สวดมนต์กับครูบาอาจารย์นะครับนั่งสมาธิ เจริญภาวนา แผ่เมตตา ก็น่าปลื้มใจนะครับ ที่เป็นเกิดมาเป็นชาวพุทธ มีคนเคารพ นับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็น ชาวศรีลังกาชาวปากีสถาน ชาวอินเดียชาวไทยชาวพม่า ชาวกัมพูชาเวียดนามลาวในประมาณนี้ ก็เกือบทั่วโลกนะครับเกือบทั่วโลก ทั่วโลกเลยครับ ก็น่าภูมิใจเนาะได้มาเห็น ได้มาเจอและได้มาพบ กับสาธุกับทุกท่านนะครับที่ ได้มา เที่ยวหรือมากราบสักการะ สถานที่ปรินิพพานเนาะ นี่เขาแห่ผ้าอยู่นะครับแห่ผ้าเข้าไปเพื่อจะไป ห่มให้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะตัวแทน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็จะพาเข้าไปชม พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนี่เราก็ได้มาห่มผ้า แล้วก็สาธุการร่วมกัน คนทุกท่านนะครับ สาธุสาธุ กราบอนุโมทามิกับทุกท่านนะครับ สาธุสาธุ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมหนุ่มลูกทุ่งวัยมันราชัน Wannonam ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ